สวัสดีครับ พี่บอลกฤตภาส ณ พัทลุง วิทยากรพิเศษจากบริษัทท็อปกันจำกัดครับ วันนี้พี่มีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อม ก่อนเข้าสู่โลกการทำงานอย่างมืออาชีพ มาฝากน้องๆกันนะครับ ในหัวข้อเขียนเรซูเม่ให้ปัง จบใหม่ยังไงก็ได้งานครับ หัวข้อของเราที่จะคุยกันในวันนี้มีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันครับ เรื่องที่หนึ่งคือน้องๆจะได้เรียนรู้ว่าฝ่ายบุคคลหรือ เอช อาร์ นั้นใช้หลักเกณฑ์อะไรบ้างในการพิจารณาเลือกรับคนเข้าทำงาน เรื่องที่สองครับ เรซูเม่แบบไหนเมื่อส่งไปแล้วโดนใจฝ่ายบุคคล และทำให้ฝ่ายบุคคลเรียกเราไปสัมภาษณ์งาน สาม น้องๆจะได้ทำเวิร์กช็อปนะครับ เป็นการทำเรซูเม่ออนไลน์ของจริงในระบบของ Super Resume และหัวข้อสุดท้าย นั่นคือเรื่องของเทคนิคการเตรียมความพร้อมก่อนไปสัมภาษณ์งาน รวมไปถึงการแต่งกายเพื่อไปสัมภาษณ์งานด้วยครับ
วันนี้เรามีคำแนะนำดีๆ มาฝากเพื่อนๆ ที่กำลังมองหางานอยู่ ก่อนอื่นขอถามคำถามง่ายๆ สองสาม คำถามก่อนนะครับ มีใครไหมครับ ที่ไม่รู้ว่าตนเองถนัดงานแบบไหน ใครบ้างที่เลือกสมัครงานไม่ถูก และคำถามสำคัญ ใครบ้างที่ไม่อยากตกงาน โห ว่าแล้วเชียว สิ่งดีๆที่ว่าก็คือคำแนะนำที่จะช่วยให้เพื่อนๆ ได้หลีกเลี่ยงปัญหาการตกงาน พร้อมด้วยข้อมูลเบื้องหลังว่าฝ่ายบุคคลมีเกณฑ์คัดคนเข้าทำงานกันอย่างไร หากรู้แล้วต้องบอกว่ารบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งแน่นอนครับ เรามาดูกันนะครับว่า เอช อาร์ มีเกณฑ์อะไรบ้างในการเลือกรับคนเข้าทำงาน หนึ่ง เกรดเฉลี่ย สอง ความสามารถ สาม ประสบการณ์การทำงาน สี่ ทัศนคติ มาเรามาดูกันเป็นหัวข้อหัวข้อกันเลยนะครับ ข้อแรก เกรดเฉลี่ย เกรดเฉลี่ยนี่สำคัญมากนะครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด หลายคนเข้าใจว่าเกรดเฉลี่ยเป็นทุกอย่างที่ เอช อาร์ พิจารณาเพื่อรับคนเข้าทำงาน ดังนั้นคนที่เรียนดีจึงมั่นใจในตัวเองสูง หนำซ้ำถ้าจบจากสถาบันชื่อดังเข้าไปอีก ก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก จนอาจจะเผลอคิดไปว่า ตัวเองสามารถเลือกงานและบริษัทที่อยากทำได้แน่ๆ ส่วนคนที่เกรดไม่ดีก็จิตตก กลัวนั่นห่วงนี่และที่แน่ๆ กลัวไม่ได้งาน เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าเกรดเฉลี่ยสำคัญครับ เพราะการได้ผลการเรียนที่ดีแสดงให้เห็นถึง ความรับผิดชอบต่อบทบาทหน้าที่ตอนเป็นนักศึกษา สะท้อนถึงความเข้าใจในการรับบรีฟงาน ความคิดเชิงโครงสร้าง และอื่นๆอีกมากมาย เกรดเฉลี่ยที่ดีมีโอกาสมากกว่าจริง แต่อย่างไรก็ตาม เราอยากให้เพื่อนๆรู้ว่า จริงแล้วเกรดเฉลี่ยเป็นแค่หนึ่งในสี่ของปัจจัยที่ เอช อาร์ พิจารณารับคนเท่านั้นนะครับ ใจชื้นขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปดูปัจจัยข้อ สอง สาม สี่ กันต่อเลยนะเพื่อนๆ ข้อ สอง ว่าด้วยความสามารถ การจบจากสถาบันมีชื่อ การได้เกรดที่ดี ก็อย่าเพิ่งมั่นใจภูมิใจไปนะ ว่าเราเนี่ยเจ๋งสุดๆ เพราะคนที่เรียนดีไม่ได้หมายความว่าจะมีความสามารถที่จะทำงานได้ดีเสมอไปนะครับ คนเรียนดีไม่ได้หมายความว่าจะสามารถตัดสินใจได้ดี หรือมีทักษะการเจรจาที่ดี หรือมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการตัดสินใจ การเจรจา การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี หรือความสามารถอื่นๆ ที่ใช้ในการทำงาน สิ่งเหล่านี้ล้วนไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถาบันการศึกษาและเกรดเฉลี่ยที่ได้ ซึ่งความสามารถเหล่านี้ต่างก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ มีบ่อยครั้งที่ความสามารถสำคัญกว่าความรู้ ยกตัวอย่างเช่น มาดูกันที่นายกที่ได้เกรดเฉลี่ยสูงกว่านายขอ หมายความว่านายกมีความรู้มากกว่านายขอ แต่ถ้าหากนายกเรียนอย่างเดียว ก็เป็นไปได้ว่าทักษะด้านสังคม เช่น การตัดสินใจ การเจรจาต่อรอง หรือการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนั้น อาจจะสู้นายขอไม่ได้ ซึ่งถ้าเป็นเช่นนี้ โอกาสที่นายขอจะทำงานได้ดีกว่านายกก็ย่อมมีมากกว่า เพราะความรู้อาจหาเพิ่มได้ง่ายกว่า เช่น การ search จาก Google หรือการถามจากผู้เชี่ยวชาญ สรุปว่า ใครจะเก่งกว่าใคร ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ความรู้เพียงอย่างเดียว แต่มักจะอยู่ที่ใครมีความสามารถที่เหนือกว่า ความสามารถของแต่ละคนขึ้นอยู่กับว่า แต่ละคนฝึกฝนมาดีแค่ไหน ไม่ว่าจากครอบครัว คนรอบข้าง หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่หล่อหลอมขึ้นมา เพื่อนๆ สามารถดูได้จาก Top Gun Strength เพื่อดูความสามารถอีกร้อยหนึ่งข้อ ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเรียนได้นะครับ ความสามารถต่างๆ สามารถสะท้อนผ่านกิจกรรมต่างๆ ได้ เช่น ดนตรี กีฬา และงานอดิเรก สะท้อนว่าเพื่อนๆ ชอบหรือถนัดอะไร และถูกฝึกฝนมาจากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นอย่างไรบ้าง ความสามารถเหล่านี้ก็ยังคงเป็นความสามารถที่ยังไม่พร้อมใช้ ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ความสามารถมีประสิทธิภาพมากกว่านี้คือ ปัจจัยในข้อต่อไปครับ ก็คือ ข้อที่สามครับ ประสบการณ์การทำงาน การมีประสบการณ์ทำให้ไม่ต้องเสียเวลาและลดความเสียหายจากการลองผิดลองถูก คือคุณเข้ามาทำงานและทำงานได้เลย บริษัทเลือกรับคนที่มีประสบการณ์ก่อนเพราะว่าคนมีประสบการณ์นั่นหมายความว่าคนคนนั้นเคยผ่านเหตุการณ์และเงื่อนไขในเหตุการณ์นั้นมาแล้ว ประสบการณ์จะรู้คำตอบที่ถูกต้อง ที่ควรเลือกรู้ทางลัด ไม่เสียเวลาในการแก้ไขปัญหา ไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ ลองนึกดูครับ หากคนคนหนึ่งต้องลองผิดลองถูกกว่าจะรู้ บริษัทอาจจะเสียเวลาไปเป็นวัน เป็นอาทิตย์ เป็นเดือน หรือเป็นปี ยังไม่นับความเสียหายจากการลองผิดลองถูกอีก นั่นหมายความว่าคนมีประสบการณ์อาจจะใช้เวลาสั้นกว่า และไม่ทำให้ชิ้นงานเกิดความเสียหาย คนมีประสบการณ์มีคุณค่ากว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์หลายสิบเท่า นั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบริษัทจึงอยากได้คนที่มีประสบการณ์มากกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจบใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ ไม่ควรประเมินความรู้สถาบันที่จบเกรดเฉลี่ยที่ได้ของเราเองให้สูงเกินความเป็นจริงนะครับ เงินเดือนขั้นต่ำของเด็กจบปริญญาตรีคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามกฎหมาย แต่ประสบการณ์คือสิ่งที่ทำให้เพื่อนมีโอกาสได้เงินเดือนเป็นแสนเป็นล้านในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งซึ่งควรจะมองหาคือ โอกาสที่บริษัทดีบริษัทหนึ่ง จะหยิบยื่นโอกาสให้เพื่อนๆในการฝึกฝนและสร้างประสบการณ์ที่จะต่อยอดเส้นทางสายอาชีพให้ก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นมืออาชีพของสายงานนั้นอย่างแท้จริง เรามาถึงอีกข้อสำคัญข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสี่ ทัศนคติ คนเรียนดีไม่ได้หมายความว่าจะมีทัศนคติที่ดีเสมอไป แต่ทัศนคติที่ดีสำคัญกับการทำงานเป็นอย่างมาก เพราะเขาคนนั้นก็จะรักงาน ทุ่มเทให้กับงาน การมองสิ่งต่างๆ ก็จะมองเป็นบวก ยกตัวอย่างเช่น งานขาย คนบางคนเมื่อถูกปฏิเสธก็จะคิดเป็นลบ หมดกำลังใจ ในขณะที่บางคนกลับมองเรื่องการถูกปฏิเสธเป็นเรื่องท้าทาย จึงพยายามแก้ไขปัญหา ทำให้ขายได้ในที่สุด ซึ่งนับได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจ ยิ่งกว่านั้น คนที่มีทัศนคติที่ดียังจะช่วยสร้างสังคมที่ดีภายในบริษัท ดังนั้น บริษัทต้องการคนที่มีทัศนคติที่ดีเพื่อประโยชน์ต่องานและสังคมในบริษัท มีตัวอย่างง่ายๆ เกี่ยวกับการตอบสัมภาษณ์มาบอกกันนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะบอกว่า เอช อาร์ เห็นทัศนคติอะไรในคำตอบแต่ละแบบ มีบ่อยครั้งที่เพื่อนๆที่จบใหม่ อาจจะเผลอมีทัศนคติที่เชื่อว่า ตนเป็นฝ่ายเลือกงานมากกว่าการทำตัวให้เป็นผู้ถูกเลือกหรือเปล่า ซึ่งสิ่งนี้นะครับ จะสะท้อนออกมาจากสิ่งต่างๆ ที่เราพูดนะครับเพื่อนๆ ตัวอย่างก็เช่น บริษัทอาจสัมภาษณ์คุณว่า คุณคิดจะทำงานกับบริษัทเราถึง สอง ปีหรือไม่ครับ นายก ดูก่อนครับ คงต้องขึ้นอยู่กับว่าผมชอบหรือไม่ชอบงานนี้นะครับ แล้วค่อยดูว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน นายขอ ไม่หรอกครับ เพราะผมจบจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ ผมคิดว่าผมคงมีโอกาสเลือกได้ครับ นายคอ ถึงครับ เพราะว่าบริษัทให้โอกาสผมในการทำงาน ผมต้องตอบแทนคืนกลับไปให้บริษัท นายงอ ถึงครับ เพราะไม่ว่าผมจะเจออะไรข้างหน้า ผมก็พร้อมที่จะฝ่าฟันให้ถึงที่สุดครับ เอาล่ะ เรามาวิเคราะห์คำตอบกันว่า เอช อาร์ เขาคิดยังไง คำตอบนี้ทำให้เห็นทัศนคติว่านายกจะถือตัวเองเป็นหลัก เพราะจะทำงานได้นานหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับความชอบหรือไม่ชอบของตัวเอง โดยไม่ได้คำนึงว่าสังคมที่ให้โอกาสเขาต้องการให้เขาอยู่กับบริษัทได้ถึง สอง ปี เอช อาร์ คงไม่อยากได้นายก เพราะว่านายกเองยังไม่รู้เลยว่าเขาจะชอบงานนี้หรือเปล่า ในความเป็นจริงแล้ว ทุกงานย่อมมีอุปสรรค หากนายกเจออุปสรรคก็มีโอกาสที่จะไม่ชอบสูง และก็คงจะลาออก ส่วนนายขอจบจากมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่ง มีประวัติการศึกษาดี และคิดว่าตนเองสามารถเลือกงานได้ แต่เชื่อไหมว่าจะมีคนที่จบจากมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆเหมือนกัน แต่คิดว่าตนเองเป็นฝ่ายถูกเลือกมากกว่าเป็นผู้เลือก และจะยินดีมาก ถ้าบริษัทเลือกให้โอกาสเขาเข้ามาทำงาน เพราะว่าเขายังไม่มีความเด่นชัดเรื่องความสามารถและประสบการณ์ ถ้านายขอเจอคนแบบนี้เข้า เช่น นายคอหรือนายงอ เขาจะสู้ได้หรือไม่ เอช อาร์ คงชอบนายคอ ผู้ซึ่งรู้คุณค่าของโอกาสที่บริษัทหยิบยื่นให้ และพร้อมที่จะตอบแทนสังคมที่ตนเองอยู่ หรือนายงอ ผู้ที่มีทัศนคติในการสู้งาน ได้เห็นคำตอบของนายก นายขอ นายคอ นายงอ สะท้อนแนวทางการทำงานที่แตกต่าง ลองเอาไปนึกๆดูนะครับ ว่าเราเป็นคนที่จะตอบแบบไหน เคล็ดลับของส่วนนี้อยากจะบอกคือ เอช อาร์ จะเลือกคนที่ตัวเองชอบ และคนที่ เอช อาร์ ชอบ มักจะเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีครับ มาถึงตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นภาพและความสำคัญของปัจจัยในการที่ เอช อาร์ จะเลือกใครสักคนเข้าทำงานแล้วใช่ไหมครับ สำหรับคนที่เรียนดีก็อย่าเผลอภูมิใจจนเกินไปนะครับ คนที่เรียนไม่โดดเด่นนักก็อย่ามัวคิดท้อเป็นอันขาดนะครับ พอมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะเกิดคำถามว่า แล้วเรซูเม่แบบไหนกันที่จะทำให้ เอช อาร์ สนใจโปรไฟล์ของเพื่อนๆ จนเรียกเข้าสัมภาษณ์ ซึ่งไม่น่าจะใช่เรซูเม่แบบทั่วๆไปเป็นแน่ ที่เน้นแค่ประวัติการศึกษาเป็นหลัก และไม่ได้สะท้อนถึงแง่มุมอื่นเท่าที่ควร วันนี้เราแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกับเรซูเม่ที่แตกต่างจากเรซูเม่ทั่วๆไป เรซูเม่ที่ว่าคือ ซุปเปอร์เรซูเม่ ที่จะทำหน้าที่สะท้อนศักยภาพ ความเป็นตัวตนของเพื่อนๆในทุกแง่มุม และทำให้ เอช อาร์ รู้ข้อมูลและเห็นถึงความโดดเด่นนั้นๆ ได้อย่างครบถ้วน
น้องๆ สามารถเข้าไปค้นหางานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบท็อปกัน ดอท คอม ในนั้นจะมีตำแหน่งงานหลากหลายสาขาวิชาชีพตามที่น้องสนใจให้เลือกเยอะแยะมากมาย เจอตำแหน่งงานไหนน่าสนใจ ก็สามารถส่งเรซูเม่ที่เรามีไปให้กับสถานประกอบการนั้นพิจารณาได้เลยในทันทีนะครับ เอาละครับน้องๆ เมื่อน้องๆมีเรซูเม่ที่พร้อมสำหรับการสมัครงานแล้ว ยังมีเรื่องราวสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมสำหรับการไปสมัครงานนั่นเอง วันนี้พี่มีคำแนะนำดีๆ มาแนะนำให้กับน้องๆครับว่าเราควรจะเตรียมตัวอย่างไร เพื่อให้การไปสัมภาษณ์งานนั้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากที่สุดครับ ข้อที่หนึ่ง ก่อนจะไปสัมภาษณ์งาน แนะนำให้น้องๆลองศึกษาข้อมูลบริษัท ข้อมูลตำแหน่งงานที่เราถูกเรียกไปสัมภาษณ์ ไม่จำเป็นต้องท่องข้อมูลไปนะครับ แต่เป็นการทำความเข้าใจครับว่าบริษัทนั้นทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร หรือตำแหน่งงานที่ไปสัมภาษณ์นั้น มีบทบาทหน้าที่งานอย่างไรบ้าง เป็นการแสดงออกให้เขารู้ครับว่าเราสนใจและยินดีที่จะมาสัมภาษณ์งานในตำแหน่งงานของบริษัท หรือของหน่วยงานนี้ และมีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสัมภาษณ์งานด้วยครับ ข้อที่สองครับ น้องๆควรไปถึงก่อนเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สาเหตุเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เมื่อน้องๆถูกเรียกสัมภาษณ์งาน วันที่เข้าสัมภาษณ์น้องๆจะมีความตื่นเต้น การไปก่อนเวลาจะเป็นการช่วยลดความตื่นเต้นในการสัมภาษณ์งาน และทำให้เราสามารถเตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์งานได้อย่างเต็มที่ด้วย ข้อที่สามครับ เมื่อเข้าไปในห้องสัมภาษณ์งาน อย่าลืมนะครับ เราเป็นคนไทย ยกมือไหว้ สวัสดี ทักทาย ด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส มีอัธยาศัยไมตรีที่ดี เมื่อกรรมการเชิญให้นั่ง เราถึงค่อยนั่งลงสัมภาษณ์งาน ข้อต่อมาครับ เมื่อกรรมการซักถาม เราก็ตอบคำถามด้วยความมั่นใจ ใช้โทนเสียงที่เหมาะสม เล่าเรื่องราวต่างๆ ตามขั้นตอนตามประสบการณ์ที่เราเคยเจอมา และเมื่อสัมภาษณ์งานเสร็จครับ ข้อสุดท้าย อย่าลืมกล่าวขอบคุณกรรมการนะครับ ที่ให้โอกาสเรามาสัมภาษณ์ เพื่อเป็นการแสดงมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน และทั้งหมดนี้คือ ห้า ข้อสำหรับเทคนิคการไปสัมภาษณ์งาน นอกจากนั้นแล้วนะครับ การเตรียมการก่อนไปสัมภาษณ์งานก็เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องราวของบุคลิกภาพการแต่งกาย การแต่งกายที่เหมาะสมเป็นอย่างไรครับ การแต่งกายตามหลักสากล การใช้สีเสื้อผ้าที่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไป เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกายดูสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมสำหรับการไปสัมภาษณ์งาน นั่นก็เป็นปัจจัยหนึ่งครับที่ช่วยสร้างเสน่ห์ให้กับเรา และทำให้เรามีโอกาสถูกเลือกเข้าทำงานในตำแหน่งงานนั้นๆด้วย วันนี้ข้อมูลทั้งหมดที่พี่เล่ามาเป็นข้อมูลดีๆ ที่น่าจะเป็นแนวทางให้กับน้องๆ สามารถใช้หางานให้กับตัวเองในอนาคตอันใกล้นี้ได้นะครับ หากน้องๆต้องการทราบข้อมูลดีๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook นะครับ Job Top Gun หรือ Instagram Job Top Gun ก็ได้เช่นเดียวกัน จะมีข้อมูลดีๆ ทั้งตำแหน่งงาน ข้อมูลดีๆ ทั้งการเตรียมความพร้อมในการไปสัมภาษณ์งาน ให้กับน้องๆ สามารถนำไปพัฒนาตัวเองได้ ข้อมูลทั้งหมดที่พี่เล่ามา หวังว่าจะช่วยสร้างโอกาสที่ดีให้กับเราในอนาคตต่อไป ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และเจริญก้าวหน้าในชีวิตการทำงาน และตั้งใจที่จะทำงานนั้นอย่างเต็มที่ครับ ประสบความสำเร็จและโชคดีทุกคน สวัสดีครับ